ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่แหลมแท่นนะครับผมประมาณตรงแหลมแท่นล็อก 8 ตรงข้ามโรงแรมเดอะเซต เราก็จะ มาเล่นเรือที่หาดบางแสน <laughs> วันนี้ว่างนะมีของเล่นมาเล่นด้วยเรือ เพิ่งสั่งซื้อมา ก็จะเอามาลงเล่นน้ำดู ไอ้พวกนี้มันมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ หน้าเรือนะต้องเอาลงสัมผัสน้ำก่อนถึงจะสามารถกดบังคับได้ ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นเป็นยังไง แต่ทำอะไรต่อก็คือจะไปหาเดินดูวิวทิวทัศน์แถวๆนี้กันก่อนแหละเดินดูบรรยากาศที่บางแสนแหลมแท่นกันก่อนนะครับผมตอนนี้ก็น้ำขึ้นสูงสุดในรอบเช้าแล้ว แล้วก็กำลังลงไปช่วงบ่ายก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นลงนะสองรอบเลยวันนี้ตอนนี้เช้าสูงประมาณ 3.5 เมตรนะตอน 6:28 น.ไปแล้ว อันนี้ก็ตรงแหลมแท่นนะครับผมแหลมแท่นล็อกที่ 8 เห็นนะผมขอพับขากางเกงก่อนนะ เดี๋ยวจะโดนน้ำซัด มันจะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้านี้เอาลงน้ำมันถึงจะทำงาน อุ้ยไปเก็บไกลฮะ <laughs> ถ้ามันไปไกลนี่ไปควบคุมไม่ได้นะ ไปเก็บยังไงเนี่ย อะ ลงเรือไปแล้วอ๋ออันนี้บังคับเดินหน้า กลับมากลับมา ว้าว โอ้มา <laughs> โอเค เล่นแค่นี้แหละขี้เกียจไปเก็บไกล ไม่มีของจริงแล้วก็มีของจำลองก็ได้ฮะ สวัสดีตอนเช้าครับผมคุณชัยนคร วันนี้เราก็มาจนถึงปลายหาดบางแสนแล้วนะครับผม น้ำก็ยังพอใสใช้ได้อยู่นะ มีคนมาผูกเปลนอนด้วยวันนี้คนไม่ค่อยเยอะมากมั้งเมื่อวานคนเยอะอยู่หาดจอมเทียนไปอีกไกลไหมครับโอ้หาดจอมเทียนอีกไกลนะครับผมอันนี้ผมอยู่ บางแสนถ้าไปหาดจอมเทียนอีกก็1 ชั่วโมง มัน พัทยาใช่ไหมหาดจอมเทียนพัทยาไปอีก1 ชั่วโมงนะอันนี้บางแสน คิดว่าบางแสนกับ ทะเลแถวๆนี้มันจะใกล้กันไม่ใช่นะเป็นชั่วโมงเหมือนกันพอๆกับกรุงเทพมาบางแสนเลยถ้าไปที่จอมเทียนอีก เอาเล่นอีกทีไหมเนี่ยเมื่อกี้เอาลงน้ำไปแล้ว ถือว่าควบคุม ใช้ได้ละ สิงคโปร์ is so boring โอ้สิงคโปร์ เคยไปครั้งเดียว ไม่ใช่ครั้งสองครั้ง เป็นเมืองเล็กๆ ก็สนุกดีเราจะอยู่นานๆก็อาจจะ นี่ก็ได้ อาจจะเบื่อก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟน้ำในเช้านี้นะ นั่นเห็นไหม กำลังลงอยู่ วันนี้ขึ้นลง2รอบนะ ลงครับผมตรงนี้นะ มันขึ้นสูงสุดในรอบเช้าแล้วเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันมันขึ้นสูงสุดในรอบเช้าแล้วนะครับผม รอบเช้านี่ก็ขึ้นมาเดี๋ยวเห็นร่องรอยน้ำไหมมันก็อยู่ตรงๆประมาณ ต้นๆของไอ้ ตรงทุ่นลอยน้ำอ่ะ แต่ตอนนี้มันกำลังลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะไปหาจุดปล่อย อากาศยานของเราไม่ใช่ <laughs> โบ๊ทเรือของเรา ไม่มีตังค์แล้วทำไงก็ <laughs> หาตังค์กันต่อไปนะครับผมถึงไปไหนไม่ได้มากเรียกได้ว่ามาติดเกาะบางแสนเลยดีกว่านี่ลักษณะเป็นเกาะเลยนะ ดูปลา เป็นฝูงเลย บางทีเจอแบบ มาว่ายเป็นแบบเป็นกลุ่มๆกระโดดเหมือนคลื่นเลยนะปลาเนี่ย เกาะกันเป็นกลุ่ม วันนี้เราขอเอาลงน้ำหน่อย เรือ ไททานิก พามาดูเรือเรา เรือลำน้อยเมืองฟ้าโอ้โหนะ อ้าวเอียงเอียงเอียง ย้อนกลับมา เฮ้ย อ้าว มา เห็นไหม โอ้โห พุ่งมาหาเราเลยทีเดียวเชียว นี่มันคือ โอ้โห เริ่มเป็นละ หมุนกลับมา เดี๋ยวนะขอเล่นก่อนนะ <laughs> เพิ่งเอามาลงเล่น โอ้มันก็แรงดีนะเนี่ย โอเคนะ ขับเป็นแล้วขับเป็นแล้ว โอเคเราทดลองแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวพาไปลง เล่นอย่างอื่นต่อ ไม่ใช่แบบ จมน้ำไป เดี๋ยวนะขอเก็บมาก่อนอึ๊บ <laughs> อึ๊ส เดี๋ยวจะไปแข่งกับเขาก่อนเดี๋ยวเขาเก็บ ขากล้องนะ ได้ voucher มา500แล้วซื้อเรือมาเล่นรู้สึกประมาณระบบ600กว่าบาท ไว้เล่นขำๆเดี๋ยวนะเราขอเก็บก่อนไม่เล่นแล้วหรอกคะเก็บแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่นคนเดียวเดี๋ยวคนอื่นจะอยากได้ด้วย <laughs> เล่นไปขำนิดนึงขำถ้าเก็บ <laughs> เอาโดรนไปบินเล่นได้ไหมจริงๆเล่นโดรนนี่มันต้องขออนุญาต ที่สน.ด้วยนะครับผม แต่ถ้า ไม่มีใครว่าอะไร ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม อย่าเจอศัตรูแล้วกัน <laughs> เพราะว่าถ้าเจอศัตรูนี่เขาถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วเอาไปแจ้งทางกสทช.หรือว่าอะไรนะกรมการบินพลเรือนได้ธุรกิจโดรน drop ไปเลยช่วงนึง สมัยก่อนผมเขียนหนังสือชื่อสอนบินโดรนนะ ด้วย DJI พอผมเขียนหนังสือเล่มนี้เสร็จโดรน DJI รุ่นนั้นก็ ไม่ทำต่อแล้ว <laughs> จอบอเลยหนังสือแบบโอ้โหชะงักเลยแต่ว่าด้วยความที่อย่างว่านั่นแหละคือไม่อยากแบบมีปัญหามากมายกับ พื้นที่หน่วยงานแต่จริงๆมันก็ไม่มีหรอกนะเขาก็มาเล่นกันทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าเราด้วยความที่พอมันรู้ กฎระเบียบมันแล้วเราก็ไม่อยากทำให้มันผิดกฎนะ แล้วประกอบกับมีศัตรูเยอะ <laughs> เดี๋ยวใครมาถ่ายลงปั๊บ ถ่ายเฮ้ยคนนี้เล่นโดรนอยู่ตรงนี้ ได้ขออนุญาตหรือเปล่าแค่นี้จริงๆนะถ้ามีตำรวจมาสน.มาเอ้ยคุณบินโดรนได้ขออนุญาตพื้นที่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ หาเรื่องกันได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็อยู่เงียบๆดีกว่าไม่เอาโดรนมาบิน ผมไปถ่ายเหมือนกับไลฟ์อยู่แล้วไปถ่ายเห็นเขาเล่นอยู่ผมก็ เบือนกล้องหลบหน่อยเพราะว่า เผื่อเขาไม่ได้ขออนุญาตถูกต้องเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรเงี้ย จริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ ไม่ได้ มันไม่ได้เดือดร้อนใครก็ไม่มีใครไปว่าอะไร มีคนทำเดือดร้อนกว่าบินโดรนอีกเยอะแยะ ก็ยังทำกันอยู่นะอะไรเนี้ยสวยมากถ้าไม่มีของวางจะสวยมาก วันอังคารนะครับวันอังคารแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ใช่มันวันนี้วันอังคารวันพุธนะวันพุธจะเป็นวันโล่งๆนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูโซนตั้งแผงของพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อย เดี๋ยวนี้บินกลางคืนก็ไม่ได้เซ็งใช่ครับจริงๆกฎมันตั้งแต่แรกแล้วนะครับบินกลางคืนไม่ได้จริงๆบินกลางคืนคือหลังพระอาทิตย์ตกนะ หลังพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกไปหรือพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนี่บินไม่ได้ ไม่ให้บิน เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาทำงานของกระสือนะ <laughs> ถ้ามีใครไปบินนี่แน่นอนไม่ใช่โดรนหรอกมันต้องเป็นกระสือแน่นอน <laughs> นี่นะจริงๆวันนี้มันเป็น วันอังคารหยุดประกอบกิจการการค้าแต่วันนี้เขา เขามีนักท่องเที่ยวมามั้ง รับปริญญาที่มอบูเขาก็เลย ไม่หยุดกันนะครับผมจะเป็นหยุดพรุ่งนี้แทน พรุ่งนี้ก็จะโล่งๆแทนวันนี้ไม่โล่ง เนี่ยครับใครไม่มีของเล่นไม่มีเสื้อชูชีพก็มาซื้อตรงนี้ได้นะมันมีซุ้มมีขายเต็มเลย เดินไปอีกหน่อยมีสาวใส่เสื้อลายกำลังนั่งไรอยู่โอ้โห นี่ปัดแสดงว่าปัดไปหลายที่นะนี่ <laughs> นะอันนี้ก็แชร์ของเราไปให้เขาบ้าง <laughs> ของเราไลฟ์ทุกวันเขาไลฟ์ทุกวันเหมือนเราหรือเปล่า <laughs> เราบ้านอยู่แถวนี้นะครับผมพอดีเพิ่งย้ายมา จากกทมก็เลย ยังไม่เบื่อนะยังมาทุกวันใครอยากเห็นคุณภาพน้ำเป็นอย่างไงก่อนที่จะมาเนี่ยนะมาดูคร่าวๆได้ งั้นผมทำเพจชื่อบางแสนแหลมแท่นวันนี้ด้วยนะก็จะมาถ่ายรูปแล้วก็ลงเพจนะ มันยังใสอยู่นะผมว่าที่มันดู ดำๆนี่เพราะว่าทรายนะ น้ำยังพอเขียวๆอยู่ กำลังหาที่พักแถวใกล้ๆบางแสนมีที่ไหนแนะนำไหมครับ บางแสนใช่ไหมที่พักใกล้ๆบางแสนจริงๆโซนหาดวอนภามีเยอะมากนะถ้าเอาวิวดีๆตรงปลายหาดวอนภามันชื่อมารีนา หาดวอนภา หาอย่างนี้น่าจะได้มารีนาหาดวอนภานะครับมันอยู่ปลายหาดวอนภาหลังคาไม่ใช่หลังคาหน้าต่างเป็นวงกลม ผมชอบตรงนี้แหละแต่โซนนั้นก็มีที่พักเพียบเลยใกล้ๆกันมีเยอะแยะมากมายแต่ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ตรงโซนแหลมแท่นมันตรงข้ามกับปลายหาด มันตรงข้ามกับหาดวอนภาเลย โซนแหลมแท่นก็จะมี ตึกนี้ก็จะมีที่พักอยู่นะบางแสนรอยัลบีช แล้วก็จะมีเดอะเซสซอเอซอเซส S2 บ้านพักแจ๋ว เครีรูมเกตเฮาส์ ไดมอนด์อินไดมอนด์อินนี่มีสระว่ายน้ำข้างหน้าด้วยอยู่โซนแหลมแท่น สปอนเซอร์น่าจะเข้าพี่นะที่พัก <laughs> นั่นน่ะสิ นี่ตรงข้างหน้าเรานี่บังกะโลแสนสบายบังกะโลนี่ไอ้ส้มๆเนี่ย ส้มๆชมพูอ๋อไม่ใช่อันนี้มัน TOT ไม่ใช่ TOT การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย T T T A T A T หรือสักอย่าง T Thailand Tourist T T อะไรสักอย่างหนึ่ง แถวๆนี้ free zone ล็อกที่8เขตปลอดร่มปลอดเตียง free zone จะมี8จุดด้วยกัน เราอยู่จุดสุดท้ายปลายหาดบางแสนถ้าเลยจุดที่8ไปนี้ก็จะเป็นแหลมแท่น ล็อก1ล็อก2ไล่จะไปยันล็อก24แล้วก็ศุกร์เสาร์ก็จะมีถนนคนเดินบางแสนด้วยนะครับผม ห้ามเปิดเพลงเสียงดัง ให้รำคาญ ฝ่าฝืนปรับ 1,000 ห้ามทิ้งขยะ ห้ามตั้งอุปกรณ์ปิ้งย่าง บนพื้นที่สาธารณะ ฝ่าฝืนปรับ 2,000 สามมุก ลืนน้ำ ตรงไหนพอดีที่จะกางเต็นท์ได้บ้างตรง free zone นะครับผมแต่ การกางเต็นท์นี่ต้องเป็นช่วงเย็นๆหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันจริงๆเขาไม่ได้ให้กางเต็นท์กันนะ แต่ว่าก็มีคนมากางเต็นท์กัน เรื่อยๆ เพราะว่าถ้าไม่ไป รบกวน คนอื่นเขาก็น่าจะได้นี่โซนเนี้ยโซน free zone โซน free zone มันจะมีพื้นที่โล่งๆนะส่วนใหญ่ผมจะเห็นเขามากางตอนประมาณดึกๆอ่ะดึกๆมากางตกปลาแล้วก็อยู่ยันเช้าอะไรประมาณนี้ ผมเคยถามพี่ๆที่เป็นเทศกิจบอกว่าพี่มันกางเต็นท์ได้ไหม เขาบอกเขาไม่แน่กางนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่า เห็นแล้วจะต้องแบบสั่งให้เก็บให้นี้ถ้าแบบไม่ไปเดือดร้อนไม่มีใครมาร้องเรียนว่าไอ้เต็นท์นี้ทำเสียงดังกินเหล้าโวยวายอะไรประมาณนี้ มันก็ เขาก็เห็นเขากางกันเรื่อยๆนอกจากจะไปแบบ เปิดเพลงเสียงดังทำความ เดือดร้อนให้ คนข้างๆเขาถึงจะร้องเรียนกันเขาถึงจะไม่ให้ตั้งนะ แต่ยิ่งโซนแหลมแท่นตรงนู้นเขายังบอกก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าโซนหาดบางแสน แต่จริงๆหาดบางแสนก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ โซนนู้นก็คือส่วนใหญ่มันจะมี ตรงริมถนนคนเดินมันจะเป็นระเบียงยื่นไปนะก็จะมีบางคนเขาก็มาตั้งเต็นท์ตั้งอะไร ในตอนกลางคืนเพื่อตกปลากันปลาริมหาดได้หรอครับ <laughs> จริงๆตกปลาริมหาดเขาก็ไม่ได้เขียนป้ายไว้นะตรงนี้ไม่ได้เขียนป้ายไว้นะแล้วก็มีคนมาตกบ่อยๆเรื่อยๆซึ่งผมก็เลย รู้สึกว่ามัน ตกได้มั้ง <laughs> แต่ไม่ได้มีป้ายเขียนไว้เขาจะเขียนป้ายไว้ตรงนู้นว่าตรงระเบียงนู้นอ่ะห้ามตกปลาตรงนู้นอ่ะนะระเบียงนู้นห้ามตกปลาขนาดมีป้ายระเบียงว่าห้ามตกปลาแล้วใช่ไหมจะมีคนมายืนอยู่ข้างๆไอ้ป้ายนั้น ป้ายห้ามตกปลานั่นแหละ แล้ววันนึงวันดีคืนดีผมมีคนนึงอ่ะไป ประสงค์ดีไปบอกเขาว่าพี่เขาห้ามตกปลาไม่ใช่เหรอ พี่คนที่ตกปลาอยู่หันกลับมาบอกว่าอ๋อตกได้แต่ป้ายเขายังไม่เก็บเฉยๆป้ายเก่า <laughs> ประเด็นนี้ผมพูดบ่อยแล้วนะแต่ผมบอกก็ฮาดีผมไม่รู้จะเชื่ออะไรเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อคนดีเนี่ย หรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าป้าย ถ้ามันตกได้แล้วการเก็บออกนี่มันง่ายมากผมว่ามันคงไม่ใช่หรอกเขาคงเข้าใจไปอย่างนั้นเองนะ เพราะป้ายมัน ถ้ามันตกได้เขาก็คงเก็บออกอะ ไม่ซีเรียสแต่อย่าสร้างศัตรูใช่แล้วครับผม <laughs> วันนี้จริงๆอ่ะเขาห้ามตั้งอุปกรณ์ปิ้งย่างใช่ไหมฮะ แต่บางทีผมก็เห็นมาก่อไฟอยู่ตรงนู้นปลายหาดเลย แต่จริงๆถ้าเทศกิจเขาก็คงไปสะกิดอยู่หรอกแต่ว่าถ้าคนทั่วไปส่วนใหญ่เราเองเราก็คงไม่ได้ ถ้าไม่ไปเดือดร้อนเราไม่ได้มาเผาใกล้ๆเราก็คงไม่ว่าอะไร วันนี้เรามาอยู่ที่ปลายหาดกันแล้วนะครับผม เห็นไหมวันนี้คนไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวช่วงเช้านี้เราก็มาปิดท้ายกันแถวๆนี้แล้วกัน เริ่มร้อนนะเดี๋ยวก็จะขอถ่ายรูปลงเพจซะหน่อย แล้วใครอยากดูภาพนิ่งบรรยากาศแบบนิ่งๆก็ดูในเพจนะครับบางแสนแหลมแท่นวันนี้ชื่อยาวมาก ตอนย้ายกลับมาที่บางแสนใหม่ๆผมก็เลยเปิดเพจไว้ลงรูปขำๆกันนะรูปไดอารี่บางอย่าง แต่ก็อยากทำให้มันเป็นคอนเซปต์เดียวกันคือเกี่ยวกับบางแสนโดยเฉพาะก็เลย ตั้งชื่อเป็นบางแสนแหลมแท่นวันนี้ แต่ถ้าทางบางแสนมันจะ popular มีคน ใช้ชื่อเพจนี้อยู่แล้วก็เลยต้องมีแหลมแท่นพ่วงมาด้วยเพราะเราอยู่ตรงโซนแหลมแท่น วันนี้ทำเป็นเหมือนข่าว <laughs> ก็เลยมีคำว่าวันนี้มาด้วยนะ ก็วันนี้นะเห็นไหมมันต้องมีวันนี้ วันนี้ก็จะมาปิดกันตรงนี้นะครับที่ปลาย หาดในช่วงที่น้ำขึ้นเดี๋ยวผมจะให้ดูระดับน้ำนะ ตอนนี้น้ำขึ้นสูงสุดไปแล้วล่ะในตอนเช้านะ มองเห็นไหมเดี๋ยวซูมอีกหน่อย เนี่ยน้ำขึ้นสูงสุดในรอบเช้าไปแล้วนี่เราอยู่จุดขาวๆกำลังลงมา ตอนเช้ามัน 3.5 เมตรตอนนี้ประมาณสัก 3 เมตร เรือยอชต์ของผมนะครับผม วันนี้ผมขี่เรือยอชต์มานะ เอามาเล่น ไกบังคับแบบไกปืน อันนี้มันเป็นเซ็นเซอร์นะต้องเอาลงน้ำก่อนมันถึงจะหมุนได้ ก็วันนี้พาเดินดูท้องทะเลกันพอ สมควรแล้วนะก็เดี๋ยวช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นเดี๋ยวจะพาไปเดินดูอีกทีเนื่องจากก็อยู่แถวนี้นะครับผมสามารถ แวบชแวบมาบ่อยๆอยู่แล้วใครอยากติดตามท้องทะเลบางแสนว่าช่วงเช้าช่วงเย็นน้ำขึ้นน้ำลงเป็นยังไงผู้คนเยอะแยะมากมายแค่ไหนนะครับก็ปัดเข้ามาดูได้ที่ House Studio บางแสนกันประจำนะครับผม <coughs> บางทีไอ้ที่ <coughs> ลงเดินพากันดูยาวๆเนี่ย ผมก็ดาวน์โหลดออกมาแล้วก็ไปลงไว้ในเพจแหละตรงๆแหละขี้เกียจตัด ใครอยากดูบรรยากาศที่แบบที่เราเดินๆที่เราพากันไปดูตั้งแต่เช้าจนยันจบถึงตอนนี้ไปเป็นชั่วโมงแล้วนะก็ลองไปดูได้นะครับลงไว้ในคู่แข่งของ TikTok บ้าง YouTube บ้างอะไร ก็วันนี้ก็จากจรกันไปก่อนนะครับตอนนี้เวลา 9:35 น.แล้วเราน่าจะเดินเป็นชั่วโมงแล้วช่วงบ่ายนะครับประมาณสักเที่ยงน้ำจะขึ้นอีก <coughs> น้ำจะขึ้นอีกนิดนึง ในระดับ 2.9 เมตรตอนช่วงเที่ยงก็ ไม่ต่างจากนี้มากหรอก แต่ช่วงหลังประมาณหลัง4 โมง หลัง4 โมง 5 โมงเนี่ยน้ำก็จะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วแล้ว ทุ่นลอยน้ำที่เราเคยเห็นมันลอยน้ำอยู่อาจจะไม่ลอยแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับช่วงพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆเดี๋ยววันนี้ก็จากจรกันไปก่อนนะครับผมวันนี้ ขอขับเรือชนเข้าไปในกล้องเลยแล้วกัน ไปแล้วนะครับ